ก่อนอื่น ก็พึงตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นแนวทางเป็นอุบาย ที่จะทำจิตใจของเราให้สงบ การที่ จะนั่งสมาธิ <coughs> ทำให้ใจของเราสงบได้นั้น ต้องมีอุบายให้เหมาะสมกับจิตใจของเรา ทุกๆคนมีจิตมีใจ เหมือนกัน แต่ อารมณ์ของจิตของใจไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น การใช้สติปัญญา หาทางให้ใจของเราสงบ ให้ใจของเราสงบจึงไม่เหมือนกัน โดยใจความ พระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ที่แสดงวิธีการไว้มาก เช่นสมถะ40และอื่นๆคือกรรมฐานผสม อีกหลายอย่างด้วยกัน ก็เพื่อให้เหมาะสมกับอุบายของจิตของบุคคลนั้นๆ เช่น บางคนนึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วจิตก็สงบ บางคนไม่สงบ นึกถึงความตาย แล้วจึงสงบ แต่บางคนไม่สงบ นึกถึงว่าสรีระร่างกายเป็นของไม่งาม เกศาผมไม่งามโลมาขนไม่งาม เนื้อหนังมังสาไม่งามเป็นต้นแล้วจึงสงบ มีอาการเป็นไปต่างๆกันแต่มีจิตมีใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้น <coughs> แม้พระพุทธองค์เอง ที่จะแสดงธรรมแต่ละครั้ง พระองค์มีญาณอย่างรู้ว่า ในกลุ่มของประชาชนในหมู่นี้ ใครที่มีธุลีบาง ควรแก่การรู้ธรรมได้ก่อน พระองค์มักจะทรงแสดงธรรมนั้นให้เหมาะเจาะกับคนนั้น ส่วนคนอื่นฟังก็ได้ผล ในการสร้างศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย หรือตั้งอยู่ในไตรสรณคม หรือในผลในเบื้องต้น <coughs> โลกุตระในธรรมในเบื้องต้น ก็มี เพราะฉะนั้นคนกลุ่มหนึ่ง ฟังธรรมอันเดียวกัน แต่ มีความเข้าใจ มากน้อยฝ่ากันก็มี เหมือนนักเรียนห้องหนึ่ง40 คน ครู มาบรรยายวิชาการ นักเรียนใน40 คนนั้นฟังจากครูคนเดียวกันก็จริง แต่ความรู้ความสามารถ ความเข้าใจต่างกัน พอความรู้สึกนึกคิดสติปัญญา และความเป็นไปต่างๆกัน กรรมฐานก็เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของกรรมฐานคือความตั้งใจ ความตั้งใจในการฟัง ความตั้งใจ ในการปล่อยวางอารมณ์ของตน ความตั้งใจ ในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งสติ เพื่อ ให้เกิดความสงบ และ ปัญญาคอยแก้ไข สิ่งเหล่านี้อาจจะมีมากน้อยต่างกัน แต่ เป็นหลักเบื้องต้นแห่งการสำคัญ <coughs> การภาวนานั้น บทใดบทหนึ่งก็ได้ตามสันทัด พุทโธก็ได้ ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ ที่สำคัญก็คือ มีสติ กำหนดรู้ที่ใจนึกว่าพุทโธ ก็รู้ ที่ใจนึกว่าธัมโมก็มีสติรู้ ที่ใจนึกว่าสังโฆ ก็มีสติรู้ ความที่มีสติรู้จิต ว่าจะนึกอะไรจุดนี้เป็นจุดสำคัญ ถ้าไม่มีสติกำหนดรู้นึกเรื่อยไป แม้จะมากเท่าไรก็ตามความสงบเกิดขึ้นยาก หรือจะอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ ดังนั้นแท้ที่จริงความสงบ เกิดขึ้นเพราะอาศัยสติควบคุม จิตจะนึกอะไร พุทโธธัมโมสังโฆก็ได้เท่านั้น นึกถึงมรณะความตายก็ได้เท่านั้น นึกถึงเกสาโลมานะขาทันตา ก็ได้เท่านั้น <coughs> ภิกษุณีรูปหนึ่ง นั่งภาวนาอยู่ริมสระ พอดีนกกระยางมาลงมาเฉี่ยวปลา แล้วมันก็คาบเอาปลาไป นางภิกษุณีนั้นก็มองนกกระยาง ใจก็นึกว่านกกระยางเฉี่ยวปลาเฉี่ยวปลาตาก็มองใจก็จดจ้อง จนลับสายตา นางภิกษุณีก็ใจสงบ นี่เพราะมีสติ กำหนดรู้ แต่ที่เรามาภาวนากันส่วนมาก พุทโธธัมโมสังโฆ ก็ให้มีจิตใจจดจ่อ เหมือนกับการตื่นเต้น ที่นางภิกษุณีเห็นนกกระยางเฉี่ยวป่า ถ้าเรามีจิตใจจดจ่อ ต่อคำว่าพุทธว่าโธ และก็มีสติคุมอยู่ได้ ใจก็สงบ เพราะฉะนั้น ใจที่สงบนั้น จึงต้องมีความตั้งใจ เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ อีกประการหนึ่ง พึงใช้สติปัญญา หาอุบายทำให้ใจที่เล่าร้อน กลายเป็นเย็น และใจที่ฟุ้งซ่าน กลายเป็นความสงบ แท้ที่จริงแล้วที่ท่านสอนว่า ต้องมีศรัทธาปสาทะ ความเชื่อความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยที่มั่นคง มีศีลสมบูรณ์ ตั้งจิตตั้งใจภาวนาให้แน่วแน่ ความสงบก็จะเกิดขึ้นได้ คำว่าศรัทธาความเชื่อ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น ต้องมีน้ำหนักมาก คือหมายความว่า นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วเกิดปิติ หรือนึกถึงพระธรรมแล้วเกิดปิติ หรือนึกถึงพระสงฆ์แล้วเกิดปิติ เมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้าเลื่อมใสจนเกิดปิติ เป็นบ่อเกิดแห่งความสงบง่าย ถ้านึกแล้วรู้ว่าเรานับถือจริง แต่ยังไม่ถึงกับความสงบคือยังไม่ถึงกับปิติ ความอิ่มใจ ยังไม่มีขึ้น ศรัทธานั้นยังเบา ยังอ่อน ต่อเมื่อ นึกถึงศรัทธาความนึกถึงพระพุทธเจ้าครั้งใด มีปิติเกิดอิ่มเอิบใจ มีความสุขใจเกิดขึ้นอย่างแท้จริง หมดกังวลในสิ่งอื่นทั้งปวง นั่นคือเป็นศรัทธาที่มั่นคง ในทางพระศาสนาเรียกว่าอจลศรัทธา ศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว มีความเชื่อมั่น มีความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่มั่นคง จิตที่มีศรัทธาในระดับนี้ จะ ทำให้เกิดความสงบง่าย และ สงบอยู่ได้นานๆการปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ท่านจึงสอนให้รำลึกถึงคุณพระคุณของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์มีพระปัญญาคุณเฉลียวฉลาด สามารถรู้ธรรมะ ที่เป็นเครื่องตรัสรู้ได้ด้วยตนเอง คือพระพุทธเจ้านั้น เมื่อตอนอธิษฐานการผนวดคืออุบวชแล้ว นึกว่า ลองไปปฏิบัติธรรมะพื้นเมืองคือทุกกรกิริยา ไปปฏิบัติตามธรรมะพื้นเมืองแก่ดาบสสององค์คืออาฬดาบสและทกดาบส ผู้ได้มีสมาบัติ7และสมาบัติ8สมาบัติ คือฌาน ฌานมีสองประเภท คือรูปฌาน เพ่งจนจิตเช่นเพ่งไฟ เพ่งน้ำเพ่งดิน จนจิตนิ่งอยู่กับอารมณ์นั้นอันนี้เป็นรูปฌาน ส่วนเพ่งอากาศ เพ่งความว่าง ของอากาศจนจิตนิ่งอยู่กับอากาศอันนี้เป็นอรูปฌาน รูปฌานและอรูปฌานทั้งสองประการนี้รวมว่าสมาบัติ ดาบสสองท่านคืออาฬดาบสได้สมาบัติ7อุทกดาบสได้สมาบัติ8มีชื่อเสียงในสมัยนั้นมาก พระศาสดาทรงแวะเข้าไปเพื่อปฏิบัติตามวิธีการนั้น ครั้นเมื่อใดบรรลุสมาบัติ8แล้ว เวลาอยู่ในสมาบัติ เห็นว่าสงบไม่มีกิเลส พอออกจากสมาบัติแล้ว ความรู้สึก สุขทุกข์ และอารมณ์อื่นๆก็ยังมีอีก พระองค์มีความฉลาดตรงนี้ เห็นว่าสมาบัตินี้ ยังตัดกิเลสทั้งปวงไม่ขาด ตัดได้เวลาอยู่ในสมาบัติเหมือน หิน ที่ทับหญ้า หรือภาชนะมี กะละมังเป็นต้นครอบหญ้าไว้ แล้วหญ้าที่ถูกครอบไว้นานๆมันก็ตายมันก็เหลือง ขั้นยกเปิดกะละมังหรือหินที่ทับนั่นออกเสียหญ้ามันก็เกิดอีก สมาบัติก็ลักษณะเดียวกันนี่พระองค์ฉลาดตรงนี้ จึงเห็นว่าอันนี้ยังไม่พ้นจากทุกข์ จึงได้ลาอาจารย์เหล่านั้น ที่เคยทำอยู่เพื่อหาความพ้นทุกข์ และก็ได้ไปปฏิบัติ ในธรรมเนียมของพราหมณ์คือทุกกรกิริยา ได้แก่การทรมานตน ด้วยประการต่างๆคือทรมานตนให้ลำบาก ถือว่า ธรรมเนียมของพราหมณ์ทุกกรกิริยาเนี่ยเขาถือว่ากิเลสอยู่ที่กาย กิเลสอยู่ที่ การกระทำ คือทำร้ายเขาด้วยมือหมายความว่านั่นกิเลสอยู่ที่กาย ด่าว่าร้ายเขานั่นกิเลสอยู่ที่วาจา แต่เขาไม่มีปัญญาอย่างลึกไปลงในจิตใจ พระพุทธเจ้าก็ทรงทดลอง ด้วยการควบคุม การทรมานกาย ด้วยประการต่างๆเช่น กัดพระทนคือฟันต่อฟันไว้ ให้มั่นคงไม่ขยับ ใช้เวลาเป็นวันๆหลายๆวัน เพื่อกำหนดไม่ให้ ทางกายทางวาจานี้ หันเหไปทางอื่น หรือกระทำความไม่ดี ขั้นทำถึงที่สุดแล้ว ก็หาสำเร็จไม่ ก็ทรงเห็นว่า นี่ไม่ใช่ทางพระองค์ฉลาดตรงนี้ ที่เรียกว่าพระปัญญาคุณ จนที่สุดทรมานตนในการอดอาหาร ให้ร่างกายเหลือผอมเหลือแต่ซี่โครง จนเรียกว่าเกือบขาดใจ ก็ทรงเห็นว่าถ้าเลยไปฝ่านี้ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นคือตายอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ใช่ทางพระองค์ฉลาดอย่างนี้ คือไม่หลงมัวเมา ตามวิธีการวิชาการเหล่านั้นที่เขาเคย กล่าวถึงพูดถึงกัน เพราะฉะนั้นเมื่อทรงทรมานด้วยประการต่างๆยังไม่พบทางจึงทรง ค้นคิดด้วย พระสติปัญญาของพระองค์ โดยใจความก็คือทำใจให้สงบก่อนแล้ว เกิดปัญญา ครั้นเมื่อเกิดปัญญาขึ้น ก็พิจารณากายวาจาใจ เมื่อพิจารณาไปก็รู้ว่ากายกับวาจานั้น มาจากใจ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ของกายและวาจา กายจะทำอะไรสำเร็จมาจากใจคิด วาจาจะพูดอะไรสำเร็จมาจากใจคิด เพราะฉะนั้นขุมกำลังของกิเลส ไม่ได้อยู่ที่กายไม่อยู่ที่วาจา อยู่ที่ใจ เมื่อรู้ที่ขุมกำลังของกิเลสแล้วว่าอยู่ที่ใจ ใจนั้นธรรมชาติเบา นึกคิดเรื่องราวต่างๆได้ว่องไว ทำอย่างไรจึงจะคุมใจได้ ก็คือการทำใจให้สงบ ครั้นทำใจให้สงบแล้วทำให้เกิดปัญญาขึ้น เมื่อเกิดปัญญาขึ้นแล้ว พิจารณา สรีระร่างกายและใจทั้งหมดนี้ ถ้าพิจารณารวมกันทั้งหมด จะไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นอนิจจัง จึงแยกส่วนของกายและใจ ไว้เป็นห้ากองคือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปคือร่างกาย เวทนาคือความสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ สังขารคือใจนึกคิดเรื่องราวต่างๆบางครั้งคิดเป็นกุศล บางครั้งคิดเป็นอกุศล วิญญาณคือความรับรู้เมื่อตาเห็นรูปรู้ไปถึงใจ หูฟังเสียงรู้ไปถึงใจ คำว่าวิญญาณจึงรับรู้รับทราบ เพราะฉะนั้นพระองค์มาพิจารณาว่า ในกายใจของเรานี้ แบ่งเป็นห้าส่วนหรือห้ากองดังนี้แล้ว พิจารณาแต่ละส่วนละส่วน ให้ลงในอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยง ทุกขังคือความไม่ตั้งมั่นอยู่ที่ต้องสลายไป อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน พิจารณาแต่ละอย่างละอย่างทางกายคือรูป ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตา เวทนาสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์สุขก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกข์ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ทุกข์ไม่สุขก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สัญญาความจำได้หมายรู้ กำหนดรู้ จำรูปได้จำเสียงได้จำกลิ่นได้จำรสได้จำสัมผัสได้ ความจำในสิ่งเหล่านี้ได้แต่ละอย่างละอย่างจำรูปได้ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จำเสียงได้ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้นทั้งห้าประการ คือลงในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ทั้งหกประการนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมด ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ตั้งมั่นเกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงไปมีสุขและก็มีทุกข์ดังปรากฏทุกคนเกิดมาแล้วแม้จะมีความภาวะเป็นอยู่อย่างไร ไม่มีใครมีความสุขตลอดชีวิต ไม่มีใครมีความทุกข์ตลอดชีวิตหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปและบังคับบัญชาไม่ได้เป็นอยู่อย่างนี้ นี่ถือว่าความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลงไปความต้องแตกสลายไป และความบังคับบัญชาไม่ได้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สังขารคือความคิดอ่าน ทั้งเป็นกุศลทั้งเป็นอกุศลทั้งเป็นกลางๆก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความเปลี่ยนแปลงในความเป็นความคิดอ่านนี้อยู่เสมอ เดี๋ยวคิดอย่างโน้นเดี๋ยวคิดอย่างนี้ วนไปหมุนไปเวียนมาเดี๋ยวก็เป็นกุศลบ้างเดี๋ยวก็เป็นอกุศลบ้าง ทั้งเป็นกุศล ก็กุศลประกอบด้วยกิเลส ทั้งเป็นอกุศลก็ประกอบด้วยกิเลส ทั้งเป็นกลางๆก็ประกอบด้วยกิเลส จึงรู้เห็นตามความจริงแล้วจึงปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ดังพระอรหันต์รูปหนึ่ง ท่านเปรียบความคิดคือจิตเหมือนกับวานรคือลิง ลักษณะของลิงคืออยู่ไม่สุข เดี๋ยวเกาะกิ่งไม้ต้นนี้กิ่งนี้แล้วไปกระโดดไปกิ่งโน้น นะกระโดดไปกิ่งนั้นบ้างกิ่งนี้บ้าง ท่านคุมใจของท่านได้แล้ว ท่านอุทานว่า เจ้าลิงเอ๋ยคือใจ เราสามารถรู้คติของเจ้า รู้อาการของเจ้าได้แล้ว เจ้าจะวิ่งเข้ายิงวิ่งออกในจิตของเรานั้นเหมือนก่อนไม่ได้แล้วเรากำหนดรู้ได้หมดแล้ว นี่หมายความว่าถ้ารู้ตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงจริงอย่างไร จริงคือไม่เที่ยง จริงคือต้องสลายเป็นทุกข์จริงคืออนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ ข้อ5คือวิญญาณความรับรู้รับทราบ ก็เช่นเดียวกัน ความรับรู้รับทราบ ก็เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแปรปรวนไป เคยรู้อย่างนี้แล้วยินดี มาคราวหลังอาจจะไม่ยินดี เคยรู้อย่างนี้แล้วไม่ยินดี มารู้ทีหลังอาจจะยินดีก็ได้ ในบางสิ่งอย่างบางอย่างย่อมเป็นไปเปลี่ยนแปลงไป ทุกสิ่งทุกอย่างความรับทราบรับรู้นั้นจึงเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นทุกขังต้องเสื่อมสลายไป เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้เป็นไปอย่างนี้เพราะสิ่งเหล่านั้น เมื่อจิตยังหยาบอยู่ ก็ผสมไปด้วยกองกิเลส เมื่อมีกองกิเลส ที่ใดมีทุกข์ที่นั่น เพราะฉะนั้นที่ใดไม่มีกิเลสไม่มีทุกข์ที่นั่น ความเป็นไปเป็นจริงอยู่อย่างนี้พระศาสดาทรงพิจารณา แยกกายนี้ออกเป็นห้าส่วน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงทั้งสามประการว่า ทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ธรรมะนี้เกิดจากพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์ ไม่มีศาสดาลัทธิ เจ้าใด เป็นครูอาจารย์สั่งสอนเรื่องนี้มาก่อนเลย เพราะฉะนั้น <coughs> เมื่อพระองค์รู้แจ้งเห็นจริงอย่างนี้แล้ว จึงหมดอุปาทาน ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมาเหมือนแต่ปางก่อน ว่าสิ่งนั้นเที่ยง สิ่งนั้นเป็นของเรา เราเป็นอย่างนั้น สิ่งนี้ต้องเป็นของเราตลอดไป เมื่อรู้ตามความเป็นจริงแล้วถอนความยึดมั่นถือมั่นได้ เมื่อถอนความยึดมั่นถือมั่นได้ จิตก็สงบพ้นจากกิเลสเพราะเกิดนิพพิทาคือความหน่ายคลายความติด จิตก็ร่อนหลุดพ้น นี่เป็นพระปัญญาของพระองค์ ที่ไม่มีใครสั่งใครสอน พระองค์รู้อย่างนี้พ้นจากกิเลสจึงเรียกว่าพระสัพพัญโญ ผู้รู้รอบคอบเป็นอรหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตัดกิเลสดับเพลิงกิเลสดับเพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิง และพระองค์ ทรงมี เมตตากรุณาสั่งสอนผู้อื่น ให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริง ไม่ทรงเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ไม่เห็นแก่ความทุกข์ยาก ถึงแม้ในบางครั้งบางแห่งบางสถานที่เข้าไปสอน จะถูกเขาดูถูกเหยียดหยาม ถูกต่อว่าเยาะเย้ยก็ตาม หรือ มีอันตรายก็ตาม ทรงเสด็จเข้าไปสอนด้วยพระทัยมีเมตตา ต่อบุคคลนั้นๆด้วยพระทัยที่บริสุทธิ์ ไม่ได้หวังอามิสสินจ้าง หรือไม่ได้หวังชื่อเสียงลาภยศสการะ แต่อย่างหนึ่งอย่างใด มีเมตตาเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายนั้นพ้นทุกข์เหมือนบิดามารดาอุตส่าห์เลี้ยงดูบุตรของตนตั้งแต่เล็กน้อย สิ่งที่หวังประโยชน์ไม่ใช่ให้ลูกมาเลี้ยงตน หวังให้ลูกโตขึ้นและมีความรู้ได้ดีมีความสุขต่อไปข้างหน้า ไม่หวัง พึ่งประโยชน์อะไรกับลูกของตนฉันใด พระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้หวังให้ประชาชนนั้นสรรเสริญหรือถวายลาภสักการะแต่อย่างหนึ่งอย่างใด หวังเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นพ้นจากทุกข์เป็นที่ตั้ง เหมือนบิดามารดาเพื่อให้ลูกของตนเองพ้นจากทุกข์เช่นเดียวกันฉะนั้น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงมีพระคุณ หาประมาณไม่ได้ ซึ่งคนในโลก ที่เป็นมหากษัตริย์ <coughs> ก็ตาม เป็นพราหมณ์ก็ตาม เป็นแพทย์ก็ตาม สูตรก็ตาม คนชั้นผู้ดีก็ตาม ชั้นกลางก็ตาม ชั้นต่ำก็ตาม ไม่มีใครที่จะเสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างเยี่ยมยอดเท่ากับพระองค์ พระองค์จึงได้นามว่า พระพุทธเจ้าผู้รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อนแล้วสอนผู้อื่นตาม เป็นผู้ที่ทรงพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ การน้อมนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าให้มากๆเท่ากับ เป็นการอบรมจิตใจของตน ไม่ให้ส่งสายไปในที่อื่น ให้รู้อยู่แต่เรื่องของพระพุทธเจ้า จิตค่อยๆสะอาดขึ้น ผ่องใสขึ้นศรัทธา เพิ่มขึ้นตามลำดับ นึกไว้บ่อยๆความประณีตก็มากขึ้นสะอาดขึ้น จิตใจก็ผ่องแผ้ว จนเกิดปิติ ปิติเกิดขึ้นมาใด กำหนดใจให้สงบด้วยพุทโธความสงบก็จะเกิดขึ้นง่าย เพราะฉะนั้นอุบายต่างๆมีมาก ที่แสดงมานี้พอเป็นตัวอย่าง จิตของบุคคลใด กังวลอยู่เรื่องอะไร พึงปล่อยวางอารมณ์นั้นหันมานึกถึงพระพุทธเจ้าดีฝ่า พระพุทธเจ้าแนะนำจิตของเราให้สู่ความสงบ ความสุขทั้งปวงไม่มีอะไรดีเท่ากับความสงบ ดังที่พระองค์ทรงสอนไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นที่จะมาเทียบเท่ากับความสงบไม่มี เพราะสุขอื่น มีอามิตรแต่สุขที่เกิดจากความสงบไม่มีอามิตร เป็นสุขที่บริสุทธิ์ เป็นสุขที่ปลอดโปร่งไม่มีอามิตรคือไม่มีทุกข์เพราะฉะนั้นการทำความสงบคือทำสมาธิภาวนา นอกจากจะให้ความสงบกับตนแล้ว มันปฏิบัติให้มากๆบ่อยๆขึ้น ยังทำให้เกิดสติปัญญา ความเฉลียวฉลาดรู้เห็นตามความเป็นจริงสุขุมรอบคอบไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ทั้งปวง เป็นฐานะ แห่งความดีงามซึ่งเรียกว่าบัณฑิตบ้างนักปราชญ์บ้างท่านผู้รู้บ้าง ได้นามชื่ออย่างนั้นเพราะคุณแห่งความสงบ ดังนั้นต่อนนี้ไป จงพากันตั้งใจบำเพ็ญเพียรความสงบทางจิตก่อนอื่นหนึ่ง ปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง ไม่ต้องนึกถึงบุคคลอื่นไม่ต้องนึกถึงสถานที่บ้านช่องที่จะจากมาจากถิ่นไกล ปล่อยวางให้ทำให้ใจว่าง สองเมื่อใจว่างแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ให้เกิดปิติ อิ่มใจแล้วสาม ให้ใจนึกว่าพุทธ ว่าโธว่าพุทธว่าโธ นึกว่าพุทธมีสติคุมไว้ นึกว่าโธมีสติคุมไว้ ให้ใจนึกอยู่เพียงสองอย่างคือใจมีงานทำสองอย่าง นึกแต่พุทโธพุทโธเท่านั้น แล้วก็มีสติเป็นผู้ดูแลอย่าให้เผลอ นึกอยู่อย่างนี้นานๆเข้าใจก็สงบ อันหนึ่ง การนึกถึงพุทโธได้กล่าวมาแล้ว พยายามนึกให้เบาๆอยู่กับจิตหรือลมหายใจเข้าออกก็หายใจเข้าเบาๆเป็นทางสงบง่าย ถ้าหายใจแรงหรือหนักๆความสงบก็สงบยาก และทำให้ปวดเมื่อยง่าย ถ้านึกเบาๆหายใจเบาๆกำหนดรู้เบาๆแต่สนิทแนบแน่นกับจิตความสงบจะง่ายนี่คืออุบายอันหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ไป ปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวงนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เกิดปิติ แล้วก็นึกว่าพุทโธพุทโธทำตลอดไป ด้วยความมีสติอย่างนี้ใจก็สงบต่อนนี้ไปจงตั้งใจพากันภาวนา ดังได้กล่าวมาแล้วเพื่ออบรมจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิ นานหรือไม่นานก็ให้เกิดความสงบจะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีของเรา เป็นธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนไว้เกิดกับเราจงตั้งใจปฏิบัติต่อไป